เอกกี้ซียูสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะมา
สวัสดีค่ะ
ไป โอ้ยขอขึ้นยกขาขึ้นบกขึ้นวะ <laughs> จะให้ปุ้ยไปส่งผมที่บ้านนะครับ FC <laughs>
สตาร์ทรถ
เพื่อที่ว่าผม จะเข้าไปเอารถ คู่ใจเข้าไปหาทีมงานเนาะ ตอนนี้เอกกี้ซียูมาถึงบ้านแล้วนะครับ FC ทุกท่านนะเอกกี้ซียูก็จะ เอารถมอเตอร์ไซค์คู่ใจแล้วก็กาน้ำร้อนนะครับไปรับประทานกาแฟ นะครับ จอดตรงไหนเอ่ย โอ้ยอยากมีหมองจอดมอเตอร์ไซค์ดิเนาะ เวลาฝนตกทีก็เข็นเข้าไปร่มที ถ้าได้ตรงนี้เนาะโล่งๆนี้เนาะ
เข็นเข้าไปนี่ไง
ได้ที่นั่งศาลาแล้วทำพิธีจอดมอไซค์ให้เพื่อนมานั่งเล่นเนาะ น่าจะดีนะเอาโอเคไปอย่าไปพูดเรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้นมา เอาการน้ำร้อนด้วยแล้วเดี๋ยว ข่อยสิไปเอา แมงกะไซข่อยได้ ตอนนี้ผมขอแวะดื่มกาแฟก่อนนะ FC รู้สึกว่าจะ ง่วงนิดนึงนะฮะเพราะว่า เราจะ หมดแรงนี่อ่ะ เอาคุณเตอ แล้วก็อ่ะเนี่ยให้แล้วก็ อ่ะถือกล้องให้เด้
โอเค
คอยไปเอามอไซค์กุญแจรถมอไซค์ขออยู่ใส่ กุญแจ
อ๋ออยู่ในบ้านในห้อง
ล็อกบ่
ไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อก
เอากุญแจมอไซค์ก่อน เพื่อที่เตรียมจะ โอ้ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว
ลูกค้ามา ไม่ได้รอคุณแล้วแหละขอเดินไปก่อนนะ
ไป ไปก่อนเลยก็ได้
จ้า
ตอนนี้ก็มาถึง บ้านแล้วเนาะแล้วก็ได้เอามอไซค์มาแล้วนะครับ มีลูกค้ามาที่ร้านพอดีเลยไม่ได้ถ่ายต่อเนื่องอ่ะ
มันค่ะ
กินกาแฟก่อนแป๊บหนึ่ง อยากกินกาแฟอยากดื่มกาแฟจังเลย
อืม <laughs>
เดี๋ยวทีมงานจะรอ แต่คันจะไม่ดื่มแล้วก็งึกงักงัก มันเป็นงักงักงึกจะกิน
เอด้วย
อะไรบ่
เอา
มา ครับฮะรอก่อน รอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ FC เธอนั่งคล่อมมอไซค์ดิเป็นไหมได้ไหม ลองดูดิ
นั่งได้
ฮะ
นั่งได้นะ
ลองไหมลองขับได้ไหม เอาลองดูลองดู เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย
ชา
เออ แต่ก็เหมือนอยู่นะ
ร้อน
เหมือนไอ้นั่นน่ะ เหมือนการ์ตูนเรื่องแพนด้าขับรถอะไรนะ <laughs> ได้ไหมได้ไหมลองสตาร์ทไหม
บ้า ฮะ
ได้ไหมได้ไหม ขับเป็นไหมอ่ะ เออเอา
หมุนไปทางไหน
มันไม่ได้ทำอะไรแล้วสติดเครื่องเลย
ติดเครื่องเลยติดแล้วนี่
สวิตช์เปิดยังล่ะ ไฟเขียวขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว
อ่ะ เอาเรามาลุ้นกันนะครับ FC
<laughs>
ใส่เกียร์เนี่ยกำคลัตช์
กำตรงนี้
ฝั่งโน้นคลัตช์อ่ะที่บอกว่าจะใส่เกียร์และกำคลัตช์น่ะ
กำฝั่งนี้
เหยียบลงแล้วก็งัดขึ้นงัดขึ้นเหยียบลง
แล้วก็
เอาก็ปล่อยค่อยๆปล่อยคลัตช์แล้วก็เร่งคันเร่ง ค่อยๆปล่อยดิฝั่งโน้น ถ้าจะดับก็บีบไว้ คลองนะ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 
<laughs>
คลองน้ำนะคลองน้ำนะ อะไรไปทำไมตรงโน้นไม่ไปตรงที่กว้างๆเรา เวลาเอาเกียร์ออกอ่ะเกียร์ตบเกียร์
จบเกียร์ออก
งัดขึ้น
งัดขึ้น
เบาๆเป็นเกียร์ N ให้มันแรงไปเหยียบลงอีกครั้งหนึ่งดิ
แล้วก็งัดขึ้นเบาๆ มันไม่ขึ้นให้ค่อยอ่ะ
บีบคลัตช์แน่นๆโยกโยกหน่อยโยกหน่อย โยกหน่อยนึง ดูดิว่าวันนี้จะใช้เวลาในการเข้าเกียร์ว่างสักเท่าไหร่
ทำไมมัน แน่นมากเลย
ปล่อยดับก่อนทางนั้น
ปล่อยดับ
เอาบัดนี้
แล้วคือ
ก็เหมือนเดิมก็มันจะไม่มีแรงดันอ่ะ
รอ
ก็ดันขึ้นดันขึ้นค่อยๆงัดขึ้นนะ
ก็เนี่ยงัดอยู่ ก็ดูสิ
งัดมาเป็นกะอีน้องนี่กะ
ก็มาดูสิเขา
ไหน
เนี่ย อ่ะ
ไม่ใช่ คุณเหยียบลงให้สุดยัง
สุด
พอดันไปครับปุ๊บ
กึบ
หน้าขยับแล้วปุ๊บนี่ดูนี่
อ่า
โยกโยกหน่อยนึง ดูไหมเอ็นยังนะเอ็นยังนะ
เออ
ไปถอน
ทำไม
ไปขี่รอบบ้านสักรอบหนึ่ง
ไม่เป็นค่ะ
ไปขี่เข้าข้างในแล้วรอบกลับมารอบหนึ่ง มันไม่ลองสักทีเมื่อไหร่มันจะเป็นเราโอ้ย
<laughs> ลองจนแบบ
เกิดมาชาติเดียวอย่าไปกลัวอะไรนักหนา
ลองจน
โอ้ย
ใส่เกียร์ไม่เป็น
เกิดเป็นลูกเมียค่อยนี่เจ้าต้องอดทนทรมาน สู้ชีวิต ต้องเป็นทุกอย่างไป เดี๋ยวตกน้ำเดี๋ยวงมเอง
<laughs>
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกมันอยู่ที่มือเรา ขี่เข้าไปเลย เป็นเว้ย FC เป็นฮะเป็นฮะ
เออ
เป็นโอ้ยยอ ดูเนี่ยใช้ได้นะครับ นั่นน่ะนะ อย่างนี้ก็โอเค
เออ
เอามาโอ้ยาวแล้วดับแล้ว รู้สึกว่าจะยาวไปเลย FC ฮะ โอเค ได้ไหม
เออ
ไม่ได้เหรอ โอ้ย เอามาวนกลับมา สรุปนะครับ FC ได้แต่กลับไม่ได้เดี๋ยวฝึกทุกวันเดี๋ยวก็เป็นเอง เอาขี่มาเลยขี่มาเลย
ไม่เอา
ขี่มาด้วยขี่มา
มันกึกกึกกักกักไม่เป็น
โอ้ย
เอาไว้ให้อยากขี่ไว้ไม่ได้เนี่ย
ไม่อยากขี่เหรอ
<laughs>
อ่ะเคน
อ่ะ
ตามนั่นเคน
ทำไมคนเขาเป็นง่ายจัง
มาเดี๋ยวเขาจะขี่ให้ถ้างั้น ฮะ
มา
ยุบ ยุบดูค่อยทำให้ดู
เอ้ย โอเค อุ้ย
เกียร์ไม่ว่าง ยุบ
อ่า ใส่ เอามือเบรกบีเบบีเบบี
มันอยู่ที่มือเราครับมือซ้ายมือขวามันต้องสัมพันธ์กัน
ฮะ มันต้องอยู่ที่มือเนาะโอ้ยจิบจิบจิบ
อ่ะอู้ ลม เอียงขาเอ้า โอเค FC ฝากคลิปไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ดื่มกาแฟกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเนาะ สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เล่นเอาจนเหงื่อแตก